ไม่มีใครช่วยให้ชีวิตเราดีขึ้นหรอก นอกจากตัวเราเอง เมื่อไหร่ชีวิตเราจะดีขึ้น เป็นคำถามที่หลายคนเฝ้าถามตัวเอง หรือถามคนสนิท แล้วเฝ้ารอหวังว่าจะมีใครสักคนมาช่วย ทำให้เราได้พบเจอความสุขอีกครั้ง บางคนก็ไปขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ให้เมตตา ดึงเราออกจากวังวนแห่งความทุกข์ แต่จงรู้เอาไว้ว่า เมื่อเราคิดว่ามันจะดี มันย่อมจะดีขึ้น เพราะไม่มีใครสามารถทำให้เรามีความสุข นอกจากตัวเราเอง ยิ่งหวังว่าจะมีคนหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์มาช่วยมาก ช่วยเท่าไหร่ ยิ่งทำให้เราใช้ชีวิตด้วยการตัดสินใจอย่างประมาท เมื่อไม่ได้ดังหวัง ก็ยิ่งท้อแท้ ดังนั้น ตนเท่านั้นเป็นที่พึ่งแห่งตน จะสุข จะทุกข์ ชีวิตจะดี หรือไม่ดี ล้วนอยู่กับวิถีคิดของเราและการกระทำของเราเท่านั้น